พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการเปิดรับสมัครสววันแรกกันหน่อยนะคะฝากฝั่งของประธานกกตเนี่ยก็ลงไปในพื้นที่ไปสถานที่รับสมัครที่เขตพญาไทนะคะบอกว่ามั่นใจการรับสมัครราบรื่นและไม่มีการฮั้วลงคะแนนแน่นอนค่ะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ามั่นใจในความพร้อมของการรับสมัครสวเพราะว่ากกต.และหน่วยราชการเครือข่ายที่เกี่ยวข้องช่วยกันทำงานมีการพูดคุยหารือแล้วก็ซักซ้อมความเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะว่าได้พยายามสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกันแล้วสำหรับเขตพญาไทก่อนหน้านี้มีผู้มาขอรับสมัคร 76 ใบนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่เท่านี้เพราะว่าวันนี้เริ่มเข้าสู่กระบวนการรับสมัครอย่างเป็นทางการขณะที่ตัวเลขผู้ขอใบสมัครทั่วประเทศล่าสุดณขณะนี้อยู่ที่ 34,000 ใบ มั่นใจว่าจนถึงวันปิดรับสมัครตัวเลขจะสูงขึ้นไปอีก
ครับแน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมาก็เกิดเสียงวิจารณ์ว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะมีการฮั้วกันไหม
ค่ะ
ก็คือรวมกันเป็นกลุ่มเลย 20-30 คนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันไปสมัครให้อยากเลือกใครจ้างฉันมาแสนสองแสนเป็นล้านก็มีแล้วเดี๋ยวฉันไปกาให้แบบนี้เรื่องนี้เนี่ยหลายคนกังวลแต่นายอิทธิพรบอกว่าอยากให้ผู้สมัครทุกคนรักษากฎหมายเพื่อให้การสมัครครั้งนี้เนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายส่วนกระบวนการป้องกันเนี่ยก็กำหนดค่าธรรมเนียมไว้แล้วไง
ค่ะ
2,500 บาทเพื่อไม่ให้ค่าสมัครมันถูกเกินไปอีกทั้งยังมีการเลือกไขว้ทำให้การสมรู้ร่วมคิดหรือว่าการฮั้วยากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีกกต.ที่มีเครือข่ายนะครับมีการตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง 423 คนมีชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมที่จะป้องกันป้องปรามการทุจริตครับ
เรื่องการฮั้วนี่ก็ประการแรกเลยนะครับกฎหมายออกแบบมาคืออยากจะให้ผู้สมัครทุกคนเนี่ย รักษากฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นผู้สมัครเป็นบุคคลสำคัญที่จะช่วยให้การเลือกครั้งนี้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายส่วนกระบวนการป้องกันเนี่ยแน่นอนครับมันมีการป้องกันทั้งการออกแบบการเลือกครั้งนี้ซึ่งการออกแบบด้วยการกำหนดค่าธรรมเนียมค่าสมัคร 2,500 ก็เป็นประการหนึ่งที่ไม่ให้มีการสมัครถูกเกินไปค่าสมัครถูกเกินไป
ขณะที่บรรยากาศการรับสมัครสวที่สำนักงานเขตพญาไทช่วงเช้าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะแล้วก็พบว่าวันนี้เป็นการรับสมัครวันแรกแต่ว่าระบบล่มขั้นตอนของการสแกนอัปโหลดเอกสารของผู้สมัครเนี่ยมีปัญหาล่าช้าซึ่งมีรายงานบอกว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยอมรับระบบรับสมัครสววันแรกล่มจริงๆเป็นระบบทะเบียนของกระทรวงมหาดไทยได้ให้กระทรวงมหาดไทยทยอยดำเนินการแก้ไขแล้วนะคะก็เข้าใจว่าเป็นการรับสมัครสวคือครั้งนี้ค่อนข้างใหม่ขณะที่นายมาโนชนาคเกิดอายุ 60 ปีผู้สมัครสวเปิดเผยบอกว่าขั้นตอนการสมัครไม่นานแต่ติดปัญหาของการอัปโหลดข้อมูลนี่แหละแต่มองว่าค่าสมัคร 2,500 บาทถือว่าแพงเกินไป
ครับ
อาจจะเป็นการกีดกันผู้ที่มีรายได้น้อยคิดว่าควรจะอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 บาทน่าจะเหมาะสมกว่า
เยอะไป
อันนี้มันจะเป็นการกีดกันให้คนที่มีรายได้น้อยแต่มีความสามารถเข้ามาสมัครด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มองว่าค่าสมัครเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
500 ถึง 1,000ครับ
ส่วนบรรยากาศการรับสมัครสวที่เชียงใหม่คึกคักนะครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ริมมีคนทยอยไปรอลงสมัครตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดเลยครับและพอตอนช่วง 9 โมงเช้านายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเอาเอกสารไปสมัครด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านขั้นตอนต่างๆเหมือนกับผู้สมัครคนอื่นๆด้านนายนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมจุดรับสมัครพร้อมบอกว่าทั้ง 25 อำเภอของเชียงใหม่ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรคาดว่าการสมัครสวที่เชียงใหม่จะมีคนไปยื่นลงสมัครกว่า 1,500 คนครับ
ส่วนที่อ่างทองบรรยากาศการเปิดรับสมัครที่ว่าการอำเภอวิเศษชัยชาญคึกคักทีเดียวค่ะผู้ที่สมัครเพื่อเข้ารับการเป็นสวทยอยเดินทางมายื่นใบสมัครอย่างต่อเนื่องซึ่งที่จังหวัดอ่างทองก่อนหน้านี้นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีหรือว่าผู้ว่าปูอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่เคยทำงานต่อสู้กับโควิดในจังหวัดสมุทรสาครได้ประกาศตัดสินใจสมัครสวแต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่พบว่าเดินทางมายื่นใบสมัครแต่อย่างใดนะคะขณะที่ตรวจสอบใน Facebook ของผู้ว่าปูเจ้าตัวโพสต์ภาพนั่งอยู่ในร้านกาแฟโดยบอกว่ามาซื้อของที่สุพรรณบุรีแวะเข้าไปหลบร้อนที่ร้านกาแฟหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนแฮชแท็กง่วงนอนไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการสมัครเลยนะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยรออยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าท่านเนี่ยโพสต์ใน
ครับ
Facebook จะสมัครสวคนก็ไปให้กำลังใจกันเต็มเลยนะคะ
วันนี้วันแรกฮะยังมีเวลาอยู่
ค่ะ
อาจจะรอก่อนรวบรวมเอกสารให้ครบแล้วไปทีเดียว
ถ้าเกิดท่านหายง่วงแล้วก็มาสมัครด้วยนะคะ
ครับเชิญชวนทุกท่านนะครับใครที่สนใจจะไปเป็นสวก็ไปสมัครกันได้
ค่ะ